สวัสดีครับ ชื่อนายเนมส่วนเลขที่6
สวัสดีครับ ชื่อนายภาคภูมิวรรณสงฆ์เลขที่11ครับ
สวัสดีครับผมนายธนพงศ์เทวบาลเลขที่15
สวัสดีค่ะ นางสาวธรรมวรรณคงแจ่มเลขที่33ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวอัชราพรวันทองเลขที่39ค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนๆอีก3คนนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้ข้างล่างนี้
ตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่กันที่อเมซอนนะคะ ตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ แล้วนี่นะคะเราจะไปรีวิวกันนะคะว่าสถานที่เป็นยังไงบ้างนะคะ ไปเลย มิ้น ว้าวบ๊ายบายด้วย
นี่แล้วก็ถึงแล้วนะครับ
ทางรถไฟสายมรณะนะคะ สร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ <laughs> ก่อสร้างใช้เวลาในการสร้างเสร็จเพียง1 ปีนะคะ เป็นเพื่อใช้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ผ่านประเทศพม่าหลังสงครามรถไฟบางส่วนถูกรื้อทิ้งนะคะ ส่วนใหญ่นะคะก็จมอยู่ใต้อ่างเก็บน้ำเขื่อน วชิราลงกรณ์ค่ะ
ก็นะครับก็สถานีรถไฟแห่งนี้นะครับขึ้นชื่อได้เป็นสถานีรถไฟสายมรณะนะครับ ถือเป็นอนุสรณ์ให้รำลึกถึงเหตุการณ์ในสมัยสงครามโลกครั้งนั้นนะครับ โดยที่ เนื่องจากน้ำพักน้ำแรงของการบุกเบิกก่อสร้างเป็นของทหารเฉลยศึกนะครับ ที่ฝ่ายญี่ปุ่นได้เกณฑ์เข้ามานะครับผม
เหตุที่รถไฟสายนี้ได้ชื่อว่ารถไฟสายมรณะนะคะ ก็เพราะว่าในสมัยรัชกาลที่2กองทัพญี่ปุ่น ได้เกณฑ์เฉลยผ่านศึกพันธมิตร และกรรมกรชาวจีน ยวนชวามาลายูพม่า อินเดียจำนวนมาก เข้ามาก่อสร้างรถไฟ เพื่อเป็น เส้นทางผ่านไปสู่ประเทศพม่า เพื่อลำเลียงอาวุธ รวมทั้งกำลังพลเพื่อที่จะไปโจมตีพม่าและอินเดียค่ะ
ดินแดนอาณานิคมของอังกฤษ เส้นทางช่วงหนึ่งจะต้องข้ามแม่น้ำแควใหญ่จึงต้องมีการสร้างสะพานขึ้น การสร้างสะพานและทางรถไฟสายนี้เต็มไปด้วยความยากลำบาก
วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์คุณลุงนะคะ สวัสดีค่ะ คุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อน้อยครับ
ค่ะ คุณลุงเป็นคนที่กาญใช่ไหมคะ
มาได้แฟนที่นี่ครับ
อ๋อค่ะ คุณลุงทำไมคุณลุงถึงมาเที่ยวที่นี่คะ
พาหลานมาเที่ยว
อ๋อค่ะ
ครับ
คุณลุงรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสะพานนี้ไหมคะ
ก็พอรู้เหมือนกันครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวกันนะครับ ป้าครับเป็นป้าเป็นคนเมืองกาญหรือเป็นคน
เป็นคนกรุงเทพค่ะ
ทำไมคุณป้าถึงอยากมาเที่ยวที่สะพานข้ามแม่น้ำแควครับ
อ๋อ คือจริง ๆ แล้วป้าเคยมาพาลูกคนโตมาเที่ยวเมื่อ6เออ353 ปีที่แล้ว
เกือบ 50 ปีที่แล้ว
แล้วตอนนี้พาลูกชายมาเที่ยวมาดู
ลูกชายโตก็เลยพามา
พาเข้ามา
เที่ยวให้เขาดูรู้ว่าตอนเด็กเนี่ยเขา
เขา
เคยมาที่นี่
ค่ะ ป้าก็ไม่ได้มานานแล้วค่ะ
คุณลุงคุณป้าพอจะรู้ประวัติของสะพานข้ามแม่น้ำแควบ้างไหมครับ
ก็ตอนที่มาก็พอรู้อะค่ะว่าเป็นสะพานที่สร้างขึ้นเพราะสงครามโลกนะคะ สงครามโลกครั้งที่สองค่ะรู้คร่าวๆเท่านั้นเอง
ขอบ
Hello, where you come from?
Hello, we come from Paris.
And you?
Paris, the same town.
How do you live feel where you come here?
Live Kanchanaburi, here, a little house.
Thank you.
Okay.
เนี่ยก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ส่วนเดี๋ยวจะขึ้นหน้าเพื่อนๆให้ว่าใครคนไหนกลับบ้านไปแล้วเจอกันครับ
บ๊ายบาย